ารย์ถามคำถามที่ถามอาจารย์เนี่ยนะคะว่า สามีเขียนพินัยกรรมให้พ่อแม่แต่พ่อแม่ไปจากโลกนี้แล้วพี่น้องฝ่ายมีสิทธิ์เรียกร้องไหมคะอาจารย์ถามว่าสามียังอยู่ไหม ถ้าสามีอยู่พ่อแม่ไปจากโลกนี้แล้วก็เปลี่ยนพินัยกรรมสิคะ ถ้าสามียังอยู่นะแล้วสามีเขียนพินัยกรรมให้พ่อแม่สามี เมื่อพ่อแม่ไปจากโลกนี้สามีเปลี่ยนพินัยกรรมค่ะ เปลี่ยนได้ค่ะเปลี่ยนได้เพราะเจ้าของทรัพย์ยังอยู่ค่ะ อันนั้นคุณคุณสมมุติคุณสมมุติใช่ไหมกรณีถ้าเกิดว่าสามีให้ให้ทรัพย์กับพ่อแม่แล้วพ่อแม่อยู่เขียนพินัยกรรมให้พ่อแม่แล้วสามีไปจากโลกนี้แล้วพ่อแม่ได้รับทรัพย์ถามว่าทรัพย์ที่พ่อแม่ได้รับนั้นพี่น้องเขาก็มีสิทธิ์ค่ะในฐานะทายาท แล้วคุณก็มีสิทธิ์ในฐานะที่เป็นลูกสามีคุณเป็นลูกคนหนึ่งของพ่อแม่ค่ะ นี่ก็ต้องถามคุณว่าสามีที่เขียนพินัยกรรมให้พ่อแม่น่ะสามียังมีชีวิตอยู่ไหมแล้วพ่อแม่กับสามีใครไปจากโลกนี้ก่อนถ้าเกิดคนเขียนพินัยกรรมไปจากโลกนี้ก่อนพ่อแม่ได้รับพินัยกรรมค่ะ พ่อแม่เป็นผู้รับพินัยกรรมได้รับทรัพย์ค่ะ แล้วพี่น้องเขาก็จะรับทรัพย์ของพ่อแม่อีกทีหนึ่งถ้าพ่อแม่ไม่อยู่ แต่ถ้าสามีเขียนพินัยกรรมให้พ่อแม่แล้วพ่อแม่ไปจากโลกนี้ก่อนสามีสามีก็เปลี่ยนพินัยกรรมสิคะ นะ โอเคนะเข้าใจเขียนว่าเข้าใจค่ะ